ให้ทดลองงานใหม่ เพราะว่าคุณลาป่วยบ่อยเกินไป ถือว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า LAWเคลียร์หนึ่งนาที ไม่ผิดกฎหมายนะคะ ถ้าเป็นการทดลองงานใหม่ โดยที่ตำแหน่งงานเท่าเดิม เงินเดือนเท่าเดิม ลดเงินเดือนไม่ได้นะคะ ลดเงินเดือนไม่ได้นะคะ สวัสดิการต่างๆ ที่เขาเคยได้รับตอนเป็นพนักงานประจำก็ต้องได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าตำแหน่งงานน้อยลง เงินเดือนก็ลดลง สวัสดิการที่เคยได้รับตอนเป็นพนักงานประจำก็หายไปอีก กรณีแบบนี้นะคะ นายจ้างต้องขอความยินยอมจากลูกจ้างก่อนนะ แต่ถ้าลูกจ้างไม่ยอมแล้วนายจ้างบังคับ บอกว่าเธอ เธอต้องทดลองงานใหม่แล้วก็ทำตามคำสั่งฉันอะไรที่น้อยลง เธอก็ต้องยอมรับไปตามนั้นเลย อันนี้คือผิดกฎหมายนะคะ ผิดกฎหมายนะคะ แล้วกรณีแบบว่า ก็เราก็ต้องทำตามเขาอะทุกอย่างมันน้อยลงอะก็ต้องทดลองงานใหม่ ลูกจ้างก็มีสิทธิ์แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้นะคะ รู้กฎหมายแรงงานใน หนึ่ง นาที ขอฝากติดตามช่อง hrbuddy ด้วยนะคะ